วันนี้จะมาลองทำไข่ออนเซนดูมาในดูมาจากใน TikTok ก่อนอื่นเขาบอกว่าให้ใส่น้ำไปห้าส่วนนะจ๊ะห้าส่วนจะใช้อะไรตวงก็ได้ จะเป็นแก้วเป็นถ้วยเป็นอะไรก็ได้เนาะห้าส่วนตวงลงไปเสร็จน้ำเดือดปุ๊บน้ำเดือดปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาไข่นะจ๊ะใส่ลงไปในน้ำที่มันเดือดเดือดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใส่น้ำไปก่อนหนึ่งส่วนนะจ๊ะปิดไฟให้เรียบร้อยแล้วใส่น้ำไปก่อนหนึ่งส่วนแล้วค่อยๆเอาไข่ใส่ลงไปใส่เบาๆเด้อเดี๋ยวไข่จะแตกค่อยๆใส่ลงไปนะจ๊ะเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้หาฝาปิดเอาไว้เราบ่มีฝาเด้อเราก็ใช้เขียงเน่าๆของเราปิดไปสิบแปดนาทีจ้ะผ่านไปสิบแปดนาทีผ่านไปเรามาเบิ่งกันสิว่ามันจะเป็นไข่ออนเซนเหมือนที่เขาว่าไหมเนาะไข่ออนเซนเป็นหรือเปล่ามันลุ้นกันนะจ๊ะเราก็ลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าทำครั้งแรกใน TikTok เขาบอกมาโอเคใบที่หนึ่งเป็นอย่างไรมาดูกัน ลุ้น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  ป๊อก โอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ว่าไข่แดงมันจะนิ่มๆหน่อยมันยังไม่เป็นแบบว่า หนึบๆอะเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองเราต้มจากหม้อเดียวกันแหละ ใบที่สองบรุ๊บ เฮ้ยใบที่สองมันได้ มันกลมนี่เห็นไหมมันกลมบล็อกป๊อกอ่าอันนี้ออกจะเหลวๆนิดนึงแต่อันเนี้ยได้อยู่ต้มหม้อเดียวกันแต่สุกไม่เท่ากันเออเอาละสิทำไม